ครับเมนูอร่อยอร่อยเดี๋ยวจะพาไปทานอย่างข้าวหมกไก่แล้วก็ข้าวมันไก่
อืม จ้ะ
ค่ะ
ความหอมอร่อยไม่ใช่แค่ตัวข้าวนะเขาบอกว่าไอ้ภาชนะที่ใส่มาเขาห่อมาด้วยใบตองทำให้ร้านนี้ยิ่งน่ากินน่าทานครับ
อา
โอ้ไปกันเลยร้านป้าเพ็ญอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สองบ้านห้วยน้ำขาวถนนพะเยาป่าแดดตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาร้านนี้เขาขายข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่
โอ้ โอ้โฮ
โอ้ยไก่ทอดเขาก็มีแล้วดูการกินข้าวหมกไก่ของเขา
เออ
โอ้โหคุณพี่นักข่าว
คำใหญ่มาก
ร้ายนักนะ
อืม
เออ
อ่ะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเวลาเสิร์ฟเขาจะห่อไปด้วยใบตองนะทำให้เหมือนกับได้อรรถรสในการทานที่ดีมากขึ้นเขาบอกว่าร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเดียวของจังหวัดพะเยาที่ยังคงใช้ใบตองห่อข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่แบบนี้เป็นสูตรโบราณซะด้วยแล้วถามว่าไอ้ข้าวที่เห็นเนี่ยคัดเกรดมายังไง
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเอาข้าวที่เรียนดีที่สุด
ฮะ
อะ ก คัดเกรด
ข้าวข้าว
เป็นข้าวเกรดสี่
ข้าวแบบไหนคะ?
มาข้าวเกรด A
อ๋อ
<laughs> ไม่มีติด F เลย
โอ๊ย
ต้องเกรด A เท่านั้นแล้วคุณผู้ชมครับเขาขายในราคาที่ผมบอกเลยนะถ้าเป็นของดีแล้วคัดสรรมาดีแล้วขายราคานี้ถือว่าถูกก็คือห่อละห้าสิบบาท
ค่ะ อา เฮ้ย
แล้วห่อใบตองอย่างนี้ด้วยจะหาที่ไหนได้
ค่ะ
อืม
<laughs> ผมบอกเลยนะเพราะการห่อใบตองเนี่ยมันทำให้เพิ่มเรื่องของต้นทุนไง
ค่ะ
อ่ะแต่เนี่ยห่อละห้าสิบพิเศษหกสิบและทางร้านนะครับคุณวันเพ็ญบรรจงอักษรอายุเจ็ดสิบสามปีเธอก็บอกนะฮะว่าเปิดขายข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่แล้วห่อด้วยใบตองแบบนี้มานานยี่สิบแปดปีแล้ว
โอ้โฮ
ไม่ได้มาเพิ่งทำเมื่อปีสองปีนี้นะแล้วก็ขายอยู่ที่บ้านของตัวเองนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
พอดีทางบ้านมีสูตรลับเฉพาะในการทำข้าวมันไก่และข้าวหมกไก่
อืม
เออ
ตลอดจนเครื่องเคียงน้ำจิ้มไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่หรือว่าข้าวหมกไก่มันต้องดีต้องเด็ดนะ
จ้ะ เออ
เออไม่งั้นมันไปกันไม่ได้หรอกนะบอกเลยว่าของเขาน่ะดีมีโอกาสอยากลองไปทานเหมือนกันที่จังหวัดพะเยาป้าเพ็ญจะเปิดขายตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
แปดโมงเช้าไปจนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสอง
อุ๊ย น่ากินน่ะ
แอบเตือนนิดนึง
ยังไง
ว่า
เผลอๆไม่ถึงบ่ายสองหรอก
หมดก่อน
เป็นไปได้เพราะคนไปทานเยอะอ่ะลองไปแวะเวียนทานกันดูนะครับอยู่ที่จังหวัดพะเยาร้านป้าเพ็ญ
เออ ค่ะ จ้ะ